สุดท้ายก็ใช้กระดาษทรายขัดด้ามขวานของเราให้เรียบเนียน แล้วก็ทาน้ำมันลงบนด้ามเพื่อรักษาเนื้อไม้ และนี่ก็คือสีและลวดลายของไม้แกแลครับ ตัวไม้นะครับมีลวดลายและสีเหลืองที่สวยงาม และเนื้อไม้นะครับก็มีความละเอียดใช้ได้เลย นี่เป็นครั้งแรกของเรานะครับกับการทำด้ามขวานจากไม้แกแล ถือว่าน่าประทับใจมากครับ จากเศษไม้ผุผุพังๆในตอนแรก คุณพ่อของผมได้เปลี่ยนให้มันกลายเป็นด้ามขวานใช้งาน ถือว่าออกมาเกินคาดครับกับโปรเจกต์นี้ดูดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลย ด้ามขวานใช้งานแน่นอนครับว่ามันต้องได้ใช้งาน ในครั้งนี้เราจะใช้ขวานตัดกิ่งมะขามที่มันโค่นหักลงมา ถึงแม้ว่าด้ามขวานเนี่ยมันจะดูผุๆพังๆนะครับ แต่มันก็ใช้งานได้ดีเลย การทำด้ามขวานใช้งานว่ายากแล้ว แต่การหาต้นไม้ไว้ใช้ตัดเนี่ยครับยากกว่า และนี่ก็คือการทำด้ามขวานใช้งานจากเศษไม้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ